ขอสวัสดีและขออัสสลามุอะลัยกุมค่ะยินดีต้อนรับสู่ NeetuberCN นะคะทุกคน เสียงเมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้นี่ถือคัตเตอร์อยู่แล้วมันก็กระเด็นไปนู่นแล้วเดี๋ยวไปเอามาแป๊บนึงนะคะ มาแล้วก็คือวันนี้คือนีตื่นเต้นมาก ที่คือนีสั่งเห็นร้านร้านหนึ่งใน Facebook สักพักแหละ แล้วคือแบบว่าที่ส่องดูก็คือรองเท้าสวยมากนะคะ ก็เลยจัดมาเลยจ้า นี่ค่ะของมาถึงแล้วนะคะน้องเป็นเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็ สั่งน่าจะประมาณนั่นแหละเขาบอกเขาส่งมาตั้งแต่วันจันทร์นะคะ แล้วก็มาถึงวันนี้เนาะ ใช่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  ใช่หรือส่งวันที่27แบบนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ ทุกคน เป็นเก็บเงินปลายทางนะคะ450 บาท อันนี้คือรวมส่งปลายทางแล้วนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะ ก็คือปกติมันจะคู่ละ299หรือไงเนี่ยแหละทุกคน แล้ว2คู่ได้ในราคา450นะคะ นี่ก็เลยหาเพื่อนร่วมหารนะคะ ก็เลยได้มาคนละคู่ ร้านก็จะชื่อ เขาเรียกอะไรออมมาชูสนะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ แต่คือมันก็คือร้านรองเท้าอะทุกคน แล้วก็ชื่อในเฟซมันคือชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้ขึ้นให้ตรงหน้าตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าที่ตรงนี้มันรกเดี๋ยวปิดตรงนี้นะคะ ชื่อเฟซจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ทุกคนสามารถไปสั่งได้นะคะ แม่ร้านไม่ใช่ค่ะ แม่ค้าน่ารักมาก คุยแบบน่ารักมาก อ๋อ ไอในละในเพจ Facebook นะคะ จะชื่อรองเท้าม้ากับป๊าเนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดเลยทุกคนตื่นเต้นมาก เพราะมันน่ารักไง ที่ดูในรูปคือมันสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของจริงมันจะน่ารักหรือเปล่า นี่ อันนี้คือของนีจะเป็นเบอร์37 38มั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ นี่37 38ไม่ต้องเผื่อไซส์นะ ดูลักษณะแล้วอะถ้าใครไซส์ประมาณนี้ก็คือไม่ต้องเผื่อไซส์ อันนี้คือ42คือใหญ่มาก ของคนที่ทำงานนะคะทุกคน หาเพื่อนร่วมสั่งก็ได้ นี่ ก็ประมาณนี้ก็น่ารัก เดี๋ยวนี้แกะของนี้ให้ดูดีกว่าเนาะ ตื่นเต้นอย่างเงี้ยห่อมาอย่างดีมากอะ น่ารักอะ น่ารักไม่ไหวเลยจ้า ทุกคนสั่งได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์เราแต่เรารู้สึกว่าแม่ค้าน่ารัก น่าสนับสนุนนะคะ ดูดิ เนี่ย ใครจะสั่งไม่ต้องเผื่อไซส์นะคะ นี่รู้สึกว่ามันโอเค มันใหญ่พอแล้ว แบบ ปกตินี่ใส่ไซส์40อะทุกคน แต่อันนี้คือใส่สั่งแค่37 38เพราะว่าวัดความยาวเท้ามันอยู่ที่ประมาณ 24.5 หรือประมาณ 25 นี่แหละ ก็เลยโอเคเป็นเบอร์นี้ไป เบอร์นี้ไปนะคะ แม่ค้าแนะนำได้นะ เราก็แบบถามเขาว่าแบบ เนี่ยเท้าประมาณนี้ค่ะ สามารถควรสั่งไซส์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ตอบมาว่าแบบสั่งไซส์นี้ดีกว่านะ เพราะว่าส่วนตัวแม่ค้าเองก็ไซส์นี้เหมือนกัน แล้วก็คุยเล่นกันไปตาม ระเบียบที่นี่ต้องคุยนะ มันน่ารักอะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่แล้วคออะไรล่ะ แล้วคือเขาสามารถแกะตรงเนี้ยออกได้ แล้วกลายเป็นรองเท้าแตะเฉยๆที่ไม่มีข้างหลังอะ โอ้ มันแบบ น่ารักนะ โอเค เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวนี้จะสั่งให้พ่อให้แม่แล้วก็ให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าครั้งหน้าเจอกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มา